ดรฮาร์ทกับทีมสหวิชาชีพ ตอนกระบวนการดูแลผู้ป่วยนิติจิตเวชในเรือนจำ เมื่อศาลได้มีการพิจารณาคดีและพิพากษาแล้วว่าผู้ต้องหาได้กระทำความผิดจริง ผู้ต้องหาก็จะกลายเป็นผู้ต้องขัง ทั้งนี้ผู้ต้องหาที่อยู่ระหว่างรอคำพิพากษาและไม่ได้รับการประกันตัวจะถูกส่งตัวไปยังเรือนจำเช่นเดียวกัน
ผู้คุมครับ ผมอยากทราบว่าเมื่อผมเข้าเรือนจำไปแล้ว ดรฮาร์ทและทีมสหวิชาชีพ จะคอยดูแลผมในเรือนจำด้วยหรือไม่ครับ
ไม่ต้องห่วงหรือกังวลใดๆ ดรฮาร์ทและทีมสหวิชาชีพจะมาคอยดูแลเป็นระยะระยะครับ
ผู้ต้องขังรายใหม่ทุกคนจะได้รับการตรวจค้นร่างกายตามระเบียบ เพื่อตรวจหาอาวุธและสารเสพติด จากนั้นผู้คุมจะแจ้งให้เปลี่ยนเสื้อผ้าเป็นชุดเรือนจำ และจะได้รับสวัสดิการเสื้อผ้าจำนวนสองชุด รวมทั้งของใช้ส่วนตัว หลังจากนั้นจะถูกส่งตัวไปยังแดนแรกรับ หลังจากนั้นผู้ต้องขังทุกคนจะถูกพามาที่ฝ่ายทัณฑปฏิบัติ เพื่อตรวจปัสสาวะ ชั่งน้ำหนัก กรอกประวัติ พิมพ์ลายนิ้วมือ แล้วจะถูกส่งไปพบแพทย์ เพื่อคัดกรองสุขภาพจิต การคัดกรองสุขภาพจิต แรกรับโดยจะคัดกรองและประเมินโรคซึมเศร้า และการฆ่าตัวตาย คัดกรองโรคจิต ประเมินภาวะติดสุรา และอาการถอนสุรา ประเมินพฤติกรรมการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ของผู้ต้องขัง ประเมินผู้ป่วยภาวะถอนฝิ่น และอนุพันธ์ของฝิ่น การประเมินภาวะสุขภาพจิต หากพบว่ามีปัญหาสุขภาพจิต หรือมีอาการทางจิต จะถูกนำตัวไปที่สถานพยาบาล ส่วนผู้ต้องขังคนอื่นๆ จะถูกส่งไปเรือนนอนแรกรับต่อไปจ้า เมื่อผู้ต้องขังจิตเวชถูกส่งตัวมาที่สถานพยาบาลในวันแรก พยาบาลเรือนจำจะสอบถามชื่อ นามสกุล รวมทั้งเลขบัตรประชาชน เพื่อตรวจสอบสิทธิการรักษา และประวัติว่าเคยเข้ารับการรักษาทางจิตที่โรงพยาบาลใดบ้าง มียาอะไรติดตัวมาบ้าง ถ้าเคยรักษาอาการทางจิต แต่ไม่มียามาด้วย พยาบาลเรือนจำจะสอบถามไปยังโรงพยาบาลที่เคยมีประวัติการรักษาในวันรุ่งขึ้น และบันทึกข้อมูลลงในระบบฐานข้อมูลนิติจิตเวช
และขั้นตอนนี้พยาบาลเรือนจำจะปรึกษาแพทย์เพื่อรับการตรวจวินิจฉัยและให้การรักษา หากแพทย์พิจารณาประเภทการรักษาแล้วว่ามีความเจ็บป่วยทางจิตจำเป็นต้องรักษาในโรงพยาบาล พยาบาลเรือนจำจะประสานส่งต่อโรงพยาบาลทันที
แน่นอนจ้ะทีมสหวิชาชีพจะให้การรักษาในโรงพยาบาลจิตเวชหรือโรงพยาบาลแม่ข่ายจนกว่าอาการทางจิตจะทุเลาและเมื่ออาการทางจิตของผู้ต้องขังทุเลาแล้วก็สามารถกลับเรือนจำได้ค่ะ
ขณะที่อยู่เรือนจำ ผู้ต้องขังจิตเวชจะถูกจำกัดสถานที่ให้อยู่ใกล้สถานพยาบาล เพื่อจะได้ดูแลอย่างใกล้ชิด และต้องทานยาสม่ำเสมอทุกวัน นอกจากนี้ขณะอยู่ในเรือนจำจะได้พบแพทย์เป็นระยะระยะ โดยการตรวจจิตเวชทางไกล หรือ telepsychiatry ค่ะ
สวัสดีครับ เป็นอย่างไรบ้าง ผมจะให้การบำบัดรักษาผ่านทางไกล หรือ telepsychiatry เพื่อสอบถามอาการและปรับยาจิตเวช หากมีอาการข้างเคียงหรือตรวจพบว่าผู้ต้องขังมีอาการทางจิตกำเริบ หมอจะให้พยาบาลเรือนจำประสานส่งตัวไปรับรักษาที่โรงพยาบาลนะครับ
กรณีที่ผู้ต้องขังจะได้รับการปล่อยตัวใน หก เดือนข้างหน้า จะได้รับการเตรียมความพร้อมก่อนปล่อย และการคัดกรองประเมินภาวะสุขภาพจิต หากพบอาการผิดปกติ ทางเรือนจำจะให้เข้าพบแพทย์เพื่อรับการรักษา และส่งต่อไปรับยาใกล้บ้านหลังปล่อยตัว
และหลังจากนี้นักสังคมสงเคราะห์จะให้ความช่วยเหลือผู้ต้องขังในเรื่องต่างๆ ตามความสมัครใจ เช่น จัดหางานรวมทั้งประสานหน่วยงานท้องถิ่นในภูมิลำเนา เพื่อช่วยเหลือทางด้านสวัสดิการสังคมต่อไปนะคะ
เมื่อผู้ต้องขังจะกลับไปอยู่บ้าน พยาบาลเรือนจำจะส่งต่อข้อมูลการรักษาไปให้สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดที่ผู้ต้องขังจะกลับไปอยู่ พร้อมทั้งบันทึกข้อมูลลงในระบบฐานข้อมูลนิติจิตเวช และเตรียมยาจิตเวชให้ผู้ต้องขังนำกลับไปรับประทานต่อที่บ้านอย่างน้อยสองสัปดาห์ และเมื่อผู้ต้องขังป่วยจิตเวชกลับไปอยู่บ้านจะได้รับการดูแลอย่างใกล้ชิด ต้องรับประทานยาสม่ำเสมอไม่ให้ขาดและไปพบแพทย์ตามนัด เพื่อให้ผู้ป่วยได้รับการดูแลอย่างต่อเนื่อง ป้องกันปัญหาการขาดยา และไม่กลับไปก่อคดีซ้ำนะคะ
เป็นกำลังใจให้นะครับ